พันก็ให้ได้
เอาละ
ปู่ก็ให้ได้เหมือนกัน ได้ไหม ระวัง
ไปเอาคุยไปคุยมาปู่มาแล้วครับ
ไม่ออกแล้วของจะโกง
ไม่ออก
นี่ไม่ได้หวยจะเซออกแล้ววันเนี้ย
เอาหวยลาวด้วยครับหวยลาวของตาซีจะออก ปู บูกินเรา
ไม่อร่อยมันไม่หวานทุกขวดละค่ะ ดีไม่ดี แม่สวยๆจะเข้าจะให้3ตัวบน2ตัวล่างเลยที่ ไร่
ไปที่ไร่ใช่ไหมพ่อ
ที่ หลุม
ที่หลุม
ที่เขาเอาใส่โอ่งไว้เต็มเลย จำไว้นะ กำไรนี่ต้องไปให้หัวแม่โมเด้อ ไปเคาะตีน แล้วก็ทอง เก็บไว้ที่เป็นหีบ ที่ในหีบ เอามาแบ่งกัน
วันนี้ปู่
ไปขุดนะนี่เขาร้อนเต็มทีแล้วเขาอยากขึ้นแล้วจะไปกันเมื่อไหร่
ตาปู่บอกให้
ลูกศิษย์จะไปกันเมื่อไหร่
ยังไม่ได้บวงสรวงเลย
ก็มีถั่วมีงา มี สิ่งมะพร้าวทำแบบเนี้ย
บวงสรวงไปสองรอบแล้ว
ทำ แล้วก็มี น้ำแดงน้ำเขียวขนมหวาน ขุด 6 โมงเย็นหรือทุ่มหนึ่ง
วันนี้
แล้ว
บอก
แต่ทางลูกศิษย์จะไปกัน
แล้วแต่ลูกศิษย์จะไป
สาธุสาธุ เอาไหมลูก กินกับพ่อไหมลูก
กินครับเอาพ่อกิน ปู่
พ่อถวายไป หารถแห่40,000แต่ถ้าได้2 งวดนี่ ให้2 งวดล่างบนหรือบนหรือล่าง ถ้าหาได้ลูกศิษย์ถูกกันคนละพันคนละ2,000
คนละ 3,000นะ
จะเลี้ยงให้
นี่ครับ
เอาเล็กๆหน่อยนะ
วันนี้ปู่บอกว่านะจะให้ ลูกศิษย์ลูกหาไป
นี่ได้ไหมเนี่ย
เอาไว้โน้นก่อน
อะไรนะ
จะเมาจริง
ไปที่หลุมอะไรนะพ่อ ปู่ไปหลุมอะไรนะครับหลุมสมบัติเก่าบอก
ของเมืองลับแลเมืองลับแล
ของเมืองลับแลอยู่ไกลจากปู่ไหมครับนี่
ก็อยู่ตรงนี้
อยู่ใกล้ๆปู่นี่เอง ปู่จะว่า
สาธุสาธุ
ถ้าเราจะขุดดูเนี่ยมันไม่ใช่เลิกใช่ยามบอก
ขุดไม่ได้
ไม่ได้
ไม่เขาไม่ให้คุดเลย
ต้องใช้ขูด
เขาไม่ขุดเลย นอกจากว่าบุญบารมีถึงบ่พ่อถึงจะได้ขุด
นี่ลูกเขา เพราะเขาตายแล้ว
ไม่คุดแล้วถ้าเขาขึ้นเขาขึ้นให้เอง
เขาขึ้นเลยเขาจะให้เราเลยเหมือนร่างทรงเหมือนแม่แมวได้ตอนนั้นใช่ไหมพ่อ
นั่นเนี่ย
เพราะ นี่เป็นลูกเขาลูกของเมืองลับแลเพราะเขาตายแล้วเขาเสียแล้วอ้าว
เอาให้นี่ กึบมาก่อนถ้ามันไม่ถูกหวยเอาแล้ว
เนาะ
โอ้ผม
มากันเลย
ร่วม
มันจะเป็นอะไรไหมนะผมบวชไว้ครับ
ไม่เป็นลูก
บวชบ่ บวชก็ซึกเลยเด็
บวชก็
ไปบอกกระปู่ที่หิ้งซะขอร่วมกัน
บวช
งั้นไม่ได้รถแห่นะ เอ้า ได้บึกบึกบึกแล้วเหลือคนเดียว
บึกกันมาแล้ว
หมดแล้วเรียบร้อยแล้ว
นี่ทำยังไงเนี่ยบวชไว้ทำไงนี่
เต็มแก้วเลยผมนี่
เอาไม่เป็นไร
เดี๋ยวบอกจะนี้ก่อน
อ่า
ลาก่อนลาก่อน คือวันนี้ความหมายของที่ ตาปู่มาเข้านี่คือว่าจะให้เราไปดูสถานที่ น่าจะเป็นสมบัติโบราณนะพ่อเนาะ
โอ้เขาจะ
ที่เราจะไปเนี่ยไปดูเฉยๆนี่
มาจับไหม เขาจะมาจับไหม
ไปดูฤกษ์ดูยาม จะมาจับได้ยังไงมันเป็นสมบัติมันไม่ได้ ใครจะมาจับพ่อ พ่อไปขโมยเข้ามาบ่
ไม่ได้ขโมยนะมันของ
นั่นพ่อก็ไม่ได้ไปขโมยจะเป็น
เอาให้ปูหน่อย
สมบัติโบราณ
คืออย่างหวานจ้อยแท้
เอาไอ้ลูกศิษย์คนนั้นไปไหน
เดี๋ยวปู่
ลูกศิษย์คนนั้นไป
จะพาเรา ไปดูสมบัติปู่เนาะ น่าจะเป็นสมบัติปู่นี่แหละดูแล้วนี่ ไม่มีใครได้เห็นนะครับเด้อ เราจะได้เป็นเห็นเป็น
โอ้ยถ้าบุญถ้าเกิดไปคุย
เราจะได้เห็นเป็นช่องแรกสมบัติปู่
ถ้าเกิดมันโผล่ขึ้นมาทำไง
ถึงว่า
ว่ายนายน้อย
นะ
ดีเลย
ดีเลยเนาะ
เอาขึ้นมาเลยเลยครับ
เอาขึ้นมาเลยเลยเหรอเนาะเดี๋ยวอีกสักครู่
แล้วจะต้องทำพิธีอะไรไหมล่ะ
ทำกล้วยไปอันหนึ่งนะ
กลวย ไปอันนึง
แล้วก็
1,500
น้ำเปล่าน้ำแดงน้ำเขียว
แค่นั้นเนี่ย ไปบอกเธอ
ไปบอกเล่าเขาก่อน
ไปบอกเล่าก่อนเอานะครับเผื่อปู่จะให้โชควันไหน จะให้เรา
ดีไม่ดีแม่สุดสวยเข้าดี
ดูสม
บอก3ตัวล่างบนเลยนะ บัวบัวล่างออกนี่ ยกไปทางนู้น
ล่าง
เอา
ล่าง ล่าง
อยากเห็นจักทีนี่น่ะ
โอ
อุตส่าห์ติดตาม
้เห็นแล้ว
เนาะ
ร่างใหม่นี่
ร่างใหม่เนี่ยอยาก
นั่นแล้ว
เข้าจน
อยากเห็น
เด็กก็ได้เห็นแล้ว2-3 วันนี้เนี่ย
ไม่ไว้นี่ ก่อนปีใหม่
เอาให้ปังปังเลย
ก่อนปีใหม่ก่อนปีใหม่
ระวังเด้อหวยเรา เดี๋ยวตาเซมาเย็นๆนี่ตาเซยังไม่มาเดี๋ยวก็มาบอกเอาปากแล้วก็เดินหนีกัน
มันไม่รู้จุดที่จะเอานี่นะเด
ล่างทำไมเอาได้ทุกงวดทุกงวดเนี่ย
้ ไฟขาว
แค่3ตัว4ตัว เอาขออีกสักหน่อยจะได้ไปขอ สักนิด
ขอไปไปไป หัวหน้า ฉันนี้กล้องแหละ ฉันไม่อยากอายกล้อง
เดี๋ยวลิ้นเล่าให้ปู่ก่อนนะครับเด้อ
โอ้นิดเดียว
จะดังกับเขาหรือไง
แพงนะนี่
สาธุนะปู่เด้อสามตัวตรงนะปู่ นั่น
ไม่ไหวเลย
เจ้าที่ให้เขาเสกให้ก่อนจริงเนาะ
ปู่ไม่มีคาถา
เออตอก ฉันกินนี่
มี
เวะเลยเหรอ
ไม่มี
ฉันนี่ตอกคุณรู้นั่นหรอ
ยังขาดทุนเนาะจะไปไหนต้องเดินทางได้เงินแน่เนาะ
นั่นแหละ ต้องเดินทางได้เงินปากท้องก็ต้องกินเลย
นั่นเลย อืม
เจอกันที่เนินเด้อ
ที่ไหนปู่
ที่บ้านตาซี
ที่บ้านตาซี
ดีไม่ดีจะไปให้โชคให้ลาภด้วย
ครับ
ให้ทั้งหวยลาวหวยแต่กลัวจะเป็นสองตัวนะ
สองตัวก็ช่างมัน
สองตัวก็ช่างมัน
ขอแต่ว่า
ให้แต่มันได้
เข่าคัก
นั่นเดียว
ๆโอ้ย ปู่กินคนเดียวจะมดกลมเหรอ
แม่เก่งเก่งเก่ง
นี่ยังบุรีนะเก่งบุรี
เห็นบุหรี่เอาบุหรี่นี่
เมื่อไรฟ้าสาม
หกซองเนาะ
มวน
โอ
ทีละหกมวนเนาะ
ดูด้มด แม่ ฟังสามสามดูดบุมดต่อเมื่อตอน
อืม
ทีละหกซอง
เอาขอกระดาษให้ปูหน่อย
เอานั่น
กระดาษน่ะ
กระดาษมา
กระดาษนู่นน่ะกระดาษเช็ดปากนั่น
โอ้กระดาษเย็นโอ้ยเราดีใจ
ลูกศิษย์ก็หลงกลเนาะ
ปู่ โอ้ยเราก้น
เออ
ปู่หลอก
นึกว่าแต่กระดาษนี่
ปู่หลอกเราแล้ว
นั่นแหละ
ยืนขนาดจดเลขกัน
นั่น ยังไม่ทันไรโดนลอกก็บอกโอ
นี่ โดนหลอกเลย้
ตาย
โดนปู่หลอกแล้วงานนี้
ตับขาลอกไว้แล้ว
ตับขาหลอกไว้แท้ เอากินปู่กิน
มันไม่อร่อยมันขม
มันอ๋อมันขม
มันไม่หวานเหมือน
ไม่หวานนี่
ขวดละพันขวดละ3,000
ยังลูกเขาอีกเนาะเดี๋ยวก่อนเนาะไม่มียังกินเนาะเราโลงเนาะ สมัยโบราณนั่น
แถม แถมไปด้วย
ขอถึงแล้ว ขอถึงแล้ว
เนี่ย นู่นน่ะ
ขอถึง
เอามา
ขอถึงด้วยเอานั่นมาลูกศิษย์มาแล้ว
ลูกศิษย์
โอ้ยหลอกลูกศิษย์ลูกหาคักเนี่ย เอากระดาษมาถึงไหมเอากระดาษมาเช็ดหน้า
เดี๋ยวจะพาไปเสาตะเซเนาะ ไปนอนกันอยู่นั่นไปรอนะ ไปรออยู่นั่น
ครับเดี๋ยวไปรอสักคืน
แล้วก็จะเลยไปปู่นุจรินกันในทาง
นะฮะตอนนี้ หิวบุหรี่เดี๋ยวปู่เลยครับหิวบุหรี่6 มวนนะครับ ปู่มุจลิน
ปู่นุจรินไม่กินไม่ปู่ ก่อนที่จะถอยจะขอทุกอย่าง รับทุกอย่าง ถ้าปู่มาเนี่ยถ้าปู่เลื้อยเนี่ยเขียนได้เลย3ตัวเลย
นั่น ปู่จะลง
จะเลื้อยไหม
พี่วัดปู่จะเลื่อยแล้ว ปู่จะเลื่อยเหยียบน้ำ
แดดร้อนครับแดดร้อน
แดดร้อน
แดดมันร้อนแดดมันร้อน
ไอ้แจ้
ปู่จะเลื่อยแล้ว
แจ้กินน้ำเนี่ย
กินน้ำ แดดมันร้อนครับแดดมันร้อน
หาเพลงโคราชมาเล่นให้ปู่เด้อ รวมกันเข้าลูกศิษย์
อยากดูกันเนี่ยยี่ว่าอะไรหรอ
อันแล้ว
ทางปู่นี่ช่วยอยู่แล้ว
ฉันก็อยากดูคือกัน
ปู่นี่ช่วยเต็มที่อยู่แล้ว
ปู่ช่วยเอาหวยตรงๆนะจัดจ้าสักงวด
ฉันอยากดูคือกันเนี่ยเป็นโบราณทานนะไม่ได้ดูทุกที่
ตุ้มก็ดังเลยละเด็ก
นั่นแล้วเนาะแก
แม่ของใครจะมาดังเท่าไหว
มันไม่ใช่ซองทิพย์เนาะ
ไม่ใช่แหละ
มันเย็น
มันไม่อร่อย
มันเย็น
อืม
เหล้าก็ไม่อร่อยบุหรี่ก็ไม่อร่อย
อะไรล่ะเจ้าร้อยที่นี่
แล้ว จะเอายังไงทั้งสามตัว
โอ้โหมีแลกเปลี่ยน
เอาหมดทุกอย่างสองตัวก็เอาสามตัวก็เอา
อืม
โอ้ยเวียนหน้าเลยทีเดียว
เป็นหน้าเลย
แม่กันว่าของเล่นขนาดชนิดเดียวเองรถท้องเป็นทาง
สู้ปู่ไม่ได้สักคนสองแก้วแล้วไม่เห็น
โอ้ยปู่เนาะปู่คอแข็งเนาะปู่คอทองแดง
แล้วจะค่อยต้องเย็นอะไรแล้ว
ก็เขายังไม่ได้มาเลยแต่ปู่
มาแล้ว
มันไม่มีเวลา
ตะซีมาแล้วเนาะ
ถ้าเขาเขียนให้ตัวไหนก็ตัวนั้นน่ะเรียงเลขให้ดี
ตะซีมาแล้วเด้
ไปแล้วไม่ยังไปดูเขาเลย ไม่ได้คู่เดี๋ยวไม่ได้ดูคู่มือเลย
เนี่ยจิบเข้า
กลับให้ดี
กินซะไปร้อนท้องแล้วรีบกินซะ
โอ้ ตายตายตาย
นั่นแหละเข้าอยู่ตรงนั้นแหละแล้วกับเข้าอยู่ในนั้นแหละหาดู
แต่สองตัวที่แกให้
เดี๋ยวเอาสองเก้าสี่ตัว
สี่ตัวก็ดีแล้ว
ไม่อร่อยเลย
ไม่เลยเย็นบุหรี่สายฝนป่ะ ยี่ห้อสายฝน
ได้พอได้โตนั้นถ้าลองมาคือที่ถูกสักแก่อีก
ยังไงก็ถูก
จากมอเตอร์หวกไปเฝ้าผีเลยไม่มาวันนั้นวันฝรั่งตะปู
เดี๋ยวเอาเข้ามา
กินเหล้าอิ่มแล้วเนาะตะปู
ลาบหมูอร่อย
ลาบหมูอร่อยอยู่ก็ช่วยว่าด้วย
ไข่ลาบโอ้ยกินเลย
มึงไงเนี่ย
เดี๋ยวจะทำไปกินใหม่เดี๋ยวซื้อมาลาบสัก
ต้องให้มึงนี่คนลาบต้องไปช่วยว่าลาบหมูอร่อยอร่อยต้องไปช่วยพูดอยู่
5 โล 10โล
มันต้องใช้เงินเยอะเดี๋ยวปู่ต้องใช้เงินเป็นแสนนั่นแหละน่ะ
ปู่ช่วย 40,000
ต้องช่วยเป็นแสนนั่นน่ะเงินน่ะ
รักเสียนึงเนี่ย
แสน
แสนนั่นแหละ
แสนก็ไม่อยู่นะ
เนี่ย จะใจ
ไอ้ตุกสามตัวกงเลย
ตาเซก็จะช่วย
แม่รถแห่ก็ราคาแสนนะหนู
ไอ้อะไรเนาะอยู่ที่โน่น
ไอ้น้อย
ไอ้น้อยก็จะช่วยแล้วก็ไ
ไอ้จอนมัน
อ้จอนก็จะช่วยตายายก็จะช่วยมีแต่คนจะมาช่วยล่าง
จอน
เพราะเขารู้ว่าล่างอยู่มานานแล้ว ล่างขอ ก่อนจะถอย ไปสู่อยู่ล่างทางนี้ เดี๋ยวก็ล่างมืดตึ๊ดไม่เห็นอะไรแล้ว
อืม
ตาบอดตาใสไปเถอะตอนนี้คำอะไรก็ไม่ถูก ไม่เห็นหรอก มีแต่ทางนี้จะเห็น
ถ้าว่าร่างแม่แมวนี่แสดงว่าปู่คุ้มครองอยู่
มึงหน้าไม่ได้ขนาดนี้หาเปล่าหา
อะไรปู่เอาอีกวะ อุ้ย
2 แก้ว
แต่ว่างวดนี้ต้องมีห้าแน่นอนนะ คุณแม่
ดีไม่ดีหมุนหมุนหมุน
ก็ตัดให้แล้วแกไม่เห็นนี่
หมุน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 ไป58
อืม เฮ้ยโป๊ะ
เป๋ง แค่นี้รู้เรื่องไหม โง่
งวย ดูปึ๊ก
ตัวละ 10 บาทก็30 บาทล่างบนก็60 บาท แค่นี้อย่างล่าง วนไปวนมาก็58บัวเลย
ห้าสองแปด อืม
ฟังเอาตัวจะเลี้ยงแกเชื่อศาสนาแกเอามูนี่แหละ
อืมวนอยู่นี่แน่
ฉันมาฟังประจำ
ถ้าว่าห้าก็คือห้าวนสองวนห้าวนสองวนแปด
เขาให้หลายเที่ยวแล้วเนาะ
อืม
ให้แหละแบบนี้แหละแกฟังก่อนนี้แล้วก็ซื้อเลยแกไม่ต้องไปมาย่ำดอก ที่ฉันไปซื้อฉันไม่ไปมาย่ำหรอกนะ
งวดที่แล้วก็ให้569วนไปวนมาก็69 79 บัวออกไปแล้วงวดที่แล้วออก 69
69 79 นั่นไงอืม คือ ก็ไม่มีใครบอกแบบตรงเป๊ะๆหรอกเนาะ
ไม่มีใครเอา
ตรง
มีแต่วนเอา
ไม่มีใครเอาเบะปากกันหมด
ครับเอา
แต่วนอย่างนี้เลยแค่
ล่างก็ได้ทุกงวดทุกงวด
เลยผีเสียดายใหญ่
ระวังเด้อ
ถ้าเขาคนก็คิดก็ไม่แน่หรอกเขาไม่ไปนั่น
หัวใหญ่บอกปู่บอกระวัง 69
ยังไงก็ต้องมีเงินแน่นอนเหรียญ
ต้องมีนั่นเด็
40,000-50,000 ยังต้องมี
ลูกศิษย์บากันเยอะๆเด้อกวนที่ล่างจะไป
นั่นเดียว
นั่น
โอ้ยไปทางไหนโน่นานจังเลย
มันคือหรอกพูดเยี่ยม
จับของใหญ่ไม่มีตังค์ใครซื้อ
แถวแถวนี้เขาไม่มีขายนะครับ
ไม่มีบอกแล้ว
เดี๋ยวที่มาตุ
ไม่มีไม่มี
ไอ้
เปลี่ยนบุหรี่
ดำมันกล้าซื้ออยู่แล้ว เพราะไอ้ดำก็เป็นลูกหลานของ
กล้าจริงมีทุนด้วย
เนี่ยต้องมีทุนนะเนาะ
ล่าง
ทุนก็หมดเลยเนี่ย
ไอ้ดำนี่มันเป็นเด็กที่เขาทิ้งร่างไปเอามาเลี้ยง
อ
ไปอุ้มมาเลี้ยง
ืม
จริงเป้งนะ เอานอนให้นอนกิ้งตรงนี้เนี่ย ยังไม่หมดเนาะเหลืออีกทีอีกเนาะ
เอาตัวเดิม 2528อืม
ดีไม่ดีวนไปวนมา58
อืม
นี่เดี๋ยว
นอนจริง
อย่างนี้เนี่ยให้ไปแล้วพรุ่งนี้ก็เวลานั้นชอบเอาตอนค่ำบางที ถูกไประยะนะครับ
อร่อยไหมครับตัวนี้
แต่นี่อร่อยลูก
นั่น
เออไม่มีใครแถวนี้เขาไม่มีขายเลยเนี่ย
เจ๋งเป้ง
หา
แม่ซองละ100 กว่า
อืม นี่มารอเอาอะไรเนี่ย ฮะ มารอเอาเลขครับปู่ป่ะ มารอเอาเลขใช่ไหมนี่
รอเลขแหละ
รอเลขกันไหนรอเลขเราวันนี้ป่ะ
เปิดปากมึงแม่เปิดปากแม่พอเขาจำได้เขาจำได้แล้ว
เออ มั่นใจว่าปู่จะให้ตัวไหน
เออ
เดี๋ยวปู่จะเลื่อยให้ดูนะเด้อ
เปิดปากแม่พอเขาจำได้
อาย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 
เปิดให้ไอ้ดำ เอาขอหน่อย นี่ลูก
นินอีกนะ แม่หมอย้ำแล้วย้ำอีกร่างทรงครับ69อ่า เอ่อ
เอาลิ้นลูก ไปเด้อตาปู่ไปเด้อ
ครับปู่
ปู่นุจริน
ถอยแล้วใช่ไหมเนี่ย
ปู่จะถอยแล้วลูก
ปู่จะไปแล้ว
ไม่ไหวแล้วเมาแล้ว
ปู่ไม่เมา
ปู่ไม่เมานะแต่ร่าง
เมาเมา
ขอบุหรี่สักสองซองไอ้ตาได้
ไม่ไหว ร่างไม่ไหวร่างไม่ไหวปู่ไม่เมาแต่ร่างไม่ไหวเด้อปู่เด้
ร่างไม่ไหวร่างไม่ไหว
ขอให้ดำ
อ
นี่ก็เลิกไปตรงมันว่า
แล้ว
ปู่ไปบอกไหมลูกติดทั้งหลาย
เอาแม่ไว้ทุกวัน
วายทุกงวดลูกติดไม่เคยเอา
อืม โกรธด้วยดีใจด้วย
ถอยยัง
โกรธที่
วันนี้ก็ขอให้ลูกศิษย์ได้ถูกเลขล่าง
ลูกหลานไม่ซื้อ
แล้วก็มาช่วยกันหาเพลงชั่วโมง3 โมงชั่วโมง บุตรจะช่วยถูตัวไตตัวตั้งพี่ตะเชียนให้ ใบกันเลอะสองมือเรียบไป ยังไงก็ได้
นี่จะชอบน่าเลย
ถอยยัง
ไปเอาดีเรามีอันนั้น
ลงไม่แรงแล้ว
เนาะ ปู่ไปแล้วนะครับเด้อ
อย่างนี้เรียกไป
ดูล่างจะไหวไหม นะครับก็สรุปตัวเลขนะย้ำกันอีกที
เขา ทำที่พนนอยู่ที่
เลข
นั่น
นะฮะปู่ก็ย้ำมาแล้วนะครับว่า
นี่
วัด
69อย่าลืม69นะครับส่วนเลขราวนะก็จะมีประมาณว่า
แมว
ลูก
ลุกวะ
28นะฮะ
ไหน
นอนทำไมล่ะ
85
ลุกขึ้นไป
เอาปล่อยอย่างนั้นแหละ
เมา
เขาว่าเมาเด้อ
เมาแทน
เขาว่าเมาลุกขึ้น
โอ
เขาว่าเมาทั้งแดกให้เคยล่ะ
้ไปแล้วปู่ออกไปแล้วนะครับเด้อเอา
ไหวดอกเร็วจะมา
ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ